เรายังทำในเรื่องของเด็กอยู่ทำในเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้เด็กได้ค้นหาศักยภาพในตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เรายังทำให้คนดูได้เห็นว่าประเทศเรามีความหวังนะมองผ่านเด็กแต่ละคนเหล่านี้สิ เราก็ยังมีจุดหลักเป็นเรื่องนั้นเพียงแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องเราเปลี่ยนไปนะวิธีการเล่าเรื่องในขวบปีแรกๆเป็นแบบหนึ่งจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยผ่านมา30 35 ปีเนี่ยมันก็มีพัฒนาการไปได้เยอะเลยจากเดิมทีที่ยุคแรกๆคนที่ดูเราจัดๆก็คือจะเป็นเด็กเท่านั้น เป็นเด็ก <laughs> เป็นเด็กรุ่นน้องฟรี แต่พอในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยกลายเป็นคอนเทนต์ที่สามารถทำให้ทุกคนดูแล้วสนุกดูแล้วได้แรงบันดาลใจไปด้วยมันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายจากการที่อยู่ในทีวีอย่างเดียวตอนนี้เราอยู่ออนไลน์ออนไลน์มีแพลตฟอร์มตรงไหนเราก็ไปอยู่ตรงนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็มีงานที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทำให้เราไม่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันจำเจแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย งานที่ทำอยู่มันเป็นงานที่เรามีความสุข งานที่เราทำอยู่ทำให้เราภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ดังนั้น เราก็จึงตื่นมาทุกวันเพื่อทำสิ่งนี้ต่อเนื่องครับคือซุปเปอร์จิ๋ว พยายามจะบอกว่า ให้เด็กที่ดูเพื่อนที่มาออกรายการน่ะให้เกิดแรงบันดาลใจให้เขาได้ค้นหาตัวเองว่า เพื่อนทำแบบนี้ได้แล้วก็ทำอะไรได้